สรุปผลมวยโลกที่ประเทศญี่ปุ่นวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มกันด้วยคู่แรก โซซิกิ อิวาตะ แชมป์โลกรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ ดับเบิลยู บี โอ ชาวญี่ปุ่น ขึ้นชกป้องกันตำแหน่งครั้งแรกกับเรเน่ซานเดียโก ผู้ท้าชิงชาวปอร์โตริโก ผลการชกเป็นเรเน่ซานเดียโกผู้ท้าชิง เอาชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์ หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบ แย่งเข็มขัดแชมป์โลกมาครองได้สำเร็จ มาต่อกันด้วยคู่ที่ สอง เป็นการป้องกันแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ดับเบิลยู บี โอ แอนโทนี โอลาสคัวกาแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ดับเบิลยู บี โอ ชาวสหรัฐอเมริกา ป้องกันแชมป์โลกกับอิโรโตะเคียวกุจิ อดีตแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวท หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ ดับเบิลยู บี เอ ชาวญี่ปุ่น ผลการชกเป็นแอนโทนี โอลาสคัวกาเอาชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยเก้า ป้องกันตำแหน่งไว้ได้เป็นครั้งที่สองมาต่อกันด้วยคู่ที่ สาม เป็นการชกแชมป์ล้มแชมป์ระหว่างเคนจิโร่เทราจิแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ดับเบิลยู บี ซี พบกับเซโกยูริอากุยแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ดับเบิลยู บี เอ เกมการชกเป็นไปอย่างสุดมัน อากุยแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ อาศัยการออกหมัดที่จะแจ้งทำคะแนนไปก่อนในช่วงต้น แต่เคนจิโร่แชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี อาศัยความแข็งแกร่งของร่างกาย เดินบทเดินเบียดจนอากุยอ่อนแรง ก่อนจะมาเร่งรัวหมัดในยกสุดท้าย จนกรรมการต้องยุติการชกไปในที่สุด เคนจิโร่รวบแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี เอ รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์มาครองได้สำเร็จ